หากเราถือว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือเป้าหมายสำคัญทางการเมืองของไทยในห้วงเวลานี้ดิฉันขอย้ำค่ะว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่จะพาเราเข้าใกล้เป้าหมายดังกล่าวได้มากยิ่งขึ้นที่ผ่านมาค่ะพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลได้ยึดมั่นในสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจะทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นแต่เราตระหนักดีค่ะว่ามันยังมีอุปสรรคในเชิงโครงสร้างแล้วยังมีกฎหมายอีกหลายฉบับค่ะที่ขัดขวางอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายประชามติที่มีการวางเงื่อนไขเอาไว้อย่างสลับซับซ้อนและหนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือหลักเกณฑ์การใช้เสียงข้างมาก2ชั้นซึ่งมันทำหน้าที่เป็นกับดักทางกฎหมายค่ะออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นไม่ให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เราต้องไม่ลืมนะคะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 60 นั้นก็เคยผ่านประชามติโดยใช้เกณฑ์เสียงข้างมากชั้นเดียวหากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ยังสามารถใช้เกณฑ์ดังกล่าวได้แล้วเหตุใดคะการแก้ไขการยกเลิกหรือการร่างใหม่เราถึงจะต้องใช้เกณฑ์เสียงข้างมาก2ชั้นซึ่งมีความเข้มงวดมากกว่าเดิม นี่คือความย้อนแย้งที่ดิฉันเชื่อว่าไม่มีใครจะมาให้เหตุผลในกรณีนี้ได้ค่ะท่านประธานคะดิฉันขอเรียนนะคะว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติไม่ควรถูกมองแค่เป็นเครื่องมือเพื่อนำไปสู่การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นค่ะแต่ควรถูกมองว่านี่คือเครื่องมือของประชาธิปไตยทางตรงที่สำคัญที่สุดในยามที่ประเทศนั้นกำลังเผชิญกับความขัดแย้งในประเด็นที่สำคัญ ประชามติคือกลไกค่ะที่ให้ประชาชนทั้งประเทศนั้นได้ร่วมกันตัดสินใจ ไม่ใช่ปล่อยให้คนเพียงบางกลุ่มหรือบางฝ่ายนั้นมาชี้ขาดอนาคตของบ้านเมือง